ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมไก่เล่นเกมนะฮะ วันนี้ผมมาเล่นเกมอ่านอูนวีนะฮะ ช่วงนี้ผมอาจจะไม่ได้ลงเกมคอมนะฮะ เพราะว่าคอมเสีย คอมพังคมคมฮะ วันนี้ผมมาเล่นซาต้าวัยรุ่นพี่ปุณนะฮะ เรามาเล่นวัยรุ่นพี่ปุณนะฮะ อุ้ย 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 เจ้ามาเลยครับทุกคน ช่วงนี้ทุกคนก็จะได้ดู RoV เยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าคอมพัง คอมพังขมคม แม่งคอมพังขมคมอ่ะ แม่งโคตรคอมพังขมคมอ่ะ เนี่ยโดนลัด โอ้ย ปวดหัว นี่ดูอาเลนเล่นดิครับทุกคน ดูมันเล่น จะพากูตายไปด้วยนะ ดูมันเล่น ไม่ตาย โอ้โห ดูคิวเลนมันเล่น ผ่านไปหมดแล้วฮะกูตอนนี้ เหลือเชื่อจริง กิลเดอร์ เหลือเชื่อจริง กิลเดอร์เวทชิบหายหมดแล้ว กิลเดอร์เวทมันก็ดีอยู่แล้วครับ แต่ผมชอบ แต่ผมว่ากิลเดอร์มันควรที่จะแทงค์มากกว่า คือมันเป็นจะมาทำไม พวกไหน นั่นมันควรที่จะบอกตัวเองว่าเล่นได้แค่นี้เหรอ ไอ้ไก่ ไปสิครับ รอเหี้ยอะไร ไปสิครับ รอเหี้ยอะไร ห้าสแต็ก ห้าสแต็ก ห้าสแต็กคมคม ห้าสแต็กคมคม คมเปี้ยะแบบคมเปี้ยะ ตึงแบบตึงดีดหนังยางดังเปี้ยะเปี้ยะเปี้ยะ ก็ตึงโพด Crazy good คือหมายว่า good ใช่ไหม แต่ก็น่าจะ good แหละครับทุกคน ปล่อยไม่ ถอยมาสิพี่ ผมไม่มีอัลติพี่ พี่ถอยมาสิพี่ พี่เข้าไปทำไม พี่ พี่มาคุมก่อนพี่ ตีมันดิพี่ พี่ตีมันพี่ เฮ้ย กิลเดอร์กูแม่งอย่างตึง เหลือเชื่อจริงๆ กิลเดอร์ผมแม่งอย่างตึง จากการที่ผมเดานะฮะ กิลเดอร์ที่มันบอกว่าเวนมาทำไมก็คือมันออฟ เจ็บหมดดิ กิลเดอร์แม่งของจริง ของจีน นาฬิกาที่กูใส่อยู่นี่หมอนี่ของจีน สร้อยที่กูใส่อยู่ในมือ ฮั่นแน่ สร้อยใส่อยู่ในมือเหรอครับ ใช่ครับ สร้อยใส่อยู่ในมือ ผมเป็นสร้อยของจีน โอ้แม่งโคตรของจีนอ่ะทำไมมาของจีนกันวะ เฮ้ยหยุดของจีนดิพี่ พี่อย่าเพิ่งมาของจีนกันแถวนี้พี่ โอ้ คิวเลนกูก็ฟ้าไม่ดูฟ้าดูไม่ ดินพันไม่ดูฟ้าดูฝนเลย ดูดิไม่ดูฟ้าดูฝนเลยแม่งแดดออกขนาดเนี้ยดูดิ ฝนตกแดดออกนกกระจอกลองจูกูอ่ะเออ ก็ดูมันดิครับทุกคน เฮ้ยคิวเลนมึงไม่คิดจะเอาออกจากทีมซะหน่อยเหรอ มังกรมึงก็ไม่ดูโน่ เนี่ยเขาเอา dark ไปเนี่ย ไม่คิดเอา ต้องคิดแล้วว่าตัวเองอะเล่นป่าได้ไงให้ไก่ ไอ้ไก่ ไม่โคตรโคตรของจีนอะ แล้วผมเป็นใครบ้างเมื่อกี้ ตัวอะไรมันมุ่ง อ๋อลิเลียน่าไปฮะแต่เราจะไปของจีนกันดีกว่า โจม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 ของจีนนาลีนา กูเครื่องตกนี่โมนี่ของจีน มันก็ตีมันสิเออมันตีมัน ต้องอย่างนี้เป็นไงครับทุกคนผมนี่ซับป่าระดับประเทศอะบอกเลยครับไอโลนที่ผมไม่ติด เดี๋ยว หิวตัง นาลีหิวนะนาลีหิว โอเคว่ากันได้ หิวตัง ทุกคนคิดว่าไงครับ ทุกคนครับ ผมมีอะไรจะบอก ผมไม่รู้ความจริง ที่โลกนั้น ยังไม่มีใครรู้ ก็คือ ยุงมันกัดผมครับ แต่ผมได้ประกาศไปแล้วในคลิปนี้ว่ายุงแม่งกัดผม โอ้ ไม่โคตรของจีนอ่ะ ทำไมมาของจีนกันวะแล้วมึงไม่เอา dark ต่อเหรอคิวลิน object ทีมหมีมึงก็เอาหมีเออ แบบมันได้ยินผมอะครับ ใช่ครับ ถ้าผมไม่บอกเขาเขาก็ไม่ทำ กูจะตายหรือจริงจริง ของจีนนาลีนาลีนา ของจีน ดูคีเลมาครับถ้าผมไม่มีกิลเดอร์นี่ผมตูเย่บาตาลาเบ อัสโซมาเซตงมานะ แล้วผมตุเย่ แล้วผมตุยแก๊งสโมกิ้งตุยอ่ะ เออใช่ไหมโดเรมอน ใช่ครับ ใครเห็นไหมโดเรมอนยังต่อกับผมเลย ผมมีตุ๊กตาโดเรมอนตัวหนึ่งนะครับ บอกทำไม บอกให้โลกจำไหมครับ แม่งโค้งจีนนาลีนาลีนาลีนานี่นานี่โค้งจีนกูเขินตรงนี้กูเขินตรงนี้กูนี่โค้งจีน ตีมันดิเวนตีตีมันเวนตี เวนตีเออเวนเวนตี ล้ำเออล้ำตีเวนเออล้ำ ถ้าผมเครื่องตกวะ ไม่โชว์ไม่ได้เหรอวะ ทุกคนครับ มันเป็นรู้ไหมทำไมผมถึงเครื่องตก เพราะว่าผมไม่มี stack ครับ ผมไม่มีการเก็บ stack จาก creep ผมเลยบินไม่ขึ้น แล้วผมเครื่องตก ใช่แล้วครับ นี่แหละครับเหตุผลของผม จำไว้นะครับน้องๆหนูๆ การที่เราจะบินขึ้นคืออะไร เราต้องไปบอกรักเขา แล้วเขาต้องไปรักเราครับ นี่แหละครับ ตีมันกิลเดอร์ เขาไม่รักมึง ไม่ใช่ ไม่ใช่ พอแล้วครับ มันก็ไม่ต่างอะไรจากน้องลิงตัวนี้แหละครับ มีประโยชน์ให้เขาอะครับ แต่เขาก็ไม่เห็นค่าหรอกครับ จริงครับ ไอ้ลิงกัง มานี่ มานี่ เฮ้ย คือมึงใกล้ชิดกูเกินไปเพื่อน เฮ้ย กูตีลิงอยู่ เฮ้ย คือมึงให้ มึงเห็นเพื่อนมึงตายไม่ได้นี่ อ้าว กูตาย กูตาย อ้าว เจนพวกสาม พวกมาสามผมรับไม่ไหว ใจเย็นพวกมาสามผม โอ้ โอ้ กิลเดอร์อย่างตึง โอ้ กิลเดอร์แม่งของจีน นาฬิกาที่กิลเดอร์ใส่นี่หมอนี่ของจีน มันยุงหรือมดวะ กัดเก่งชิบหาย มันพ่อมันหมาไอ้สัส ล่าสุดด่าสัตว์แล้วครับบุญเตอร์ คุณรู้ไหมครับ กุชชี่ แปลว่าอะไร เฮ้ย ติดคือ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะใช้สเต็ปดูของระดับ pro player ในการกดรัวๆ ทำเหี้ยอะไร ไม่รู้เหมือนกันครับ มันอาจจะทำให้วิ่งเร็วขึ้นก็ได้ ใครจะไปรู้ล่ะ ได้ปะล่ะ วิ่งโคตรโค้งจีน ผมเดินดุ่มๆไม่ได้นะตอนเนี้ย คือผมแบบ ของโคตรเกลือ ฮะ ของโคตรเกลือนะมันกาชาไหมเหรอ ของผมยังไม่มีนั่นไงประเด็น ผมต้องตามติดชีวิตกิลดอ กิลดอกูแม่งโคตรตึงโคตรก๊อต กิลดอตึง กิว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  กิลดอ ตึงตึง sorry sorry มันไม่มีขอโทษเลยเหรอวะ มันมีแต่นี่ แล้วก็กด หมูป่ากด แม่งโคตรหมาปู่อะ ท่านแน่มอย่าดูสิแหละจุล่ามอย่าดูสิแดก ท่านแน่ม กูรู้มึงคิดอะไรสัส มึงคิดตีกับกูเลยสัส มึงเชื่อบอกว่ากูก่อนนี่ มึงมานี่ ไม่ตายพ่อมึง พ่อมึงไอ้สัส กูต้องเอาป้อมให้ได้ แม่ต้องแลกมันด้วยชีวิต เย่ นั่นแหละ โชคดีพี่ โอ้ กูโดนวัยรุ่นของจีนไล่ล่าแน่ๆเลย กูโดนวัยรุ่นของจีน นาลี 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 นานี นานีของจีน หนึ่งงั้นทำอย่างไร หนึ่งยกมือแค่อะไร เธอจะไปไหน ฉันจะไปตีมังกร เธอคงไม่ขาดไปฆ่าสัตว์ทุกวันทุกวัน เธอจะไปไหม ฉันไม่เคยฆ่าสัตว์ ไม่ต้องตกใจจะสอนให้เธอเอง ไปต่อฮะ ไปต่อ หนึ่ง ยัง ไปเล่นเกมอยู่ หนึ่งงั้นทำอย่างไร ต้องบินออกมา โอ้โห แล้วฆ่าได้สองตัวเลยฮะ แล้วเกือบฆ่าได้สามตัวถ้าผมบินขึ้นนะ เราสามารถที่จะฆ่าหมีแพนด้ากับนกได้นะฮะ นี่ดูไว้ทุกคน ที่มันน่ะมีสัตว์ตั้งสามตัว โอ้โห นึกว่ามาสอง ผมก็คิดว่าผมบินขึ้นเหรอครับพี่ แต่ผมบินไม่ขึ้นไง คุณรู้ไหมครับทำไมผมบินไม่ขึ้น เพราะว่าผมอะไม่ได้กดโจมตีอะครับ ถ้าผมกดโจมตีผมจะบินขึ้น ไปครับ ไปต่อ ไปต่อ อุ้ย แล้วมันเกาะกันเองทำไม ผมคิดว่าทีมเขาเกาะ มึงมานี่ ไอหมาพันธุ์ดีและหมีแพนด้า มึง กูจะฆ่าจิ้งจอก มึงมานี่ลูกอีจิ้งจอก เรียบร้อยฮะ ผมสามารถฆ่าสัตว์ที่มันสัตว์ตายไปสามตัวแล้ว สุดยอดมากเลย ว้าว มานี่ป้อม หนึ่งเงินทำอย่างไร เฮ้ย เฮ้ย หนึ่งยกมือแค่หนึ่ง หนึ่งเงินทำอย่างหนึ่ง หนึ่งกอดอกเอาหนึ่ง เราตีเอา stack ก่อนฮะ ปล่อย skill ไปเพื่อเอา stack ปล่อย skill ไปเพื่อเอา stack หนึ่งงั้นทำอย่างหนึ่ง มึงให้ mage ดันป้อมพ่อมึงไงสัส พ่อมึงไอ้เหี้ย ไปสิครับรอเหี้ยเหรอ ไปสิครับรอเหี้ยเหรอ ว้าว ว้าว ตัวพี่ ผมก็โดนพี่ พี่ พี่ ผมก็โดนดิพี่ พี่ พี่ใจเย็นดิพี่ ตัวนี้ครับ
ขอเครื่องนึง เครื่องไหนก็ได้
ไปนะฮะ ต่อเลย ต่อเลย โห ผมรอด แล้วมีหน้ามันแบบ มันเหมือนหิวโซหูซิวอะ ไม่โคตรหิวโซหูซิวอะจริง มันรุ่นหิวโซหูซิวอะ หิวโซ มันก็น่าใช่แหละ
ขอเครื่องนึง เครื่องไหนก็ได้
ไปฮะ ไปต่อเรื่อยๆเลย อุ้ยแม่งจะมาบินเร็วแม่งบินสวีเนสมาตูเลนชิบหายแล้วอัสโมอุซุปีสวยพี่โชคดีพี่ชายผมโชคดีนะครับพี่ชายแล้วกูจะบินไปหาเขาทำเหี้ยอะไรโยกหลบแบบดิจิตอลดิจิตอลโยกหลบแบบดิจิตอลหลอกดีมากวิ่งสิครับรออะไรนี่วัจูวัจูหลอกดีมากโอ้โอ้เจนสิพี่ชายแม่งพี่ชายชื่อชูพี่ชายพี่ชัวโอ้โคตรหนึ่งอะไอ้เหี้ยแม่งหนึ่งโคตรเอาจริงเราต้อง play safe ไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวหน้าแตกจริงฮะดูกันฮะว่าตอนนี้สามารถที่จะประกอบเป็น op ได้ไหมเฮ้ยประกอบเป็น op ไม่ได้ก็บ้าแล้วเดี๋ยวจะเอาอย่างอื่นนะฮะที่มันน่าจะประกอบเป็น op ได้อ๋อเคยมันมีทางผ่านอยู่หนึ่งเงินชำอย่างหนึ่งหนึ่งยกมือแค่หนึ่งเป็นไงล่ะทุกคนฉลาดจริงโอ้เขาไม่มีใครฉลาดเท่าผมแล้วนะจริงมึงก็มาสิซัดมึงคิดตีกับกูเลยซัดเชื่อบอกว่ากูโกนนี่บินยัดหน้าแม่งบินยัดหน้าแม่งมันก็ตายสิมันคุยเลยไม่ตายพ่อมันซอมบี้เหรอโอ้ผมได้เจ็บคอเลย <coughs> ผมได้เจ็บคอเลยครับทุกคนทำไงดีครับผมได้เจ็บคอเลยครับ แอคเสียงเพื่ออะไรผมไม่ได้แอคเสียงนะครับผมแค่เป็นวัยรุ่นแท้ๆครับและอย่าลืมหนึ่งคอนะฮะโอ้โหแม่งทีมกูไม่โคตรตึงแม่งแตกสองชัวร์ๆแล้วว่าแล้วแม่งแตกสวยเอออย่างน้อยแล้วก็ยังได้อยู่นะเฮ้ยคืออะไรอะคือทุกคนเห็นไหมว่ามันมีเหมือนดาวอะไรสักอย่างรอบตัวมันเห็นไหมเนี่ยคนอื่นก็ไม่มีนะแล้วมึงไปซี่ด่าเขาทำไมเนี่ยโดนดูเขาซี่ด่าคิวเลนกูเรียบร้อยฮะคิวเลนผมโดนซี่แดกเฮ้ยคิวเลนยังไม่ตายเหลือเชื่อยิ่งเมื่อกี้จะเติมเพื่อนมึงเลยซึดเชื่อบอกว่ากูโกนเฮ้ยทำไม มันจะมาซี่ด่าผม คือทำไมเกาะผมหายเร็วจังเลย หรือว่าผมไม่ได้เกาะ ผมไม่ได้ดูตอนแรก มานี่ กูชอบฆ่าสัตว์ไอ้สุด ไม่คิดเตะกับกูเลยสัตว์เช็คบอสกูก่อน มึงเช็คนะ อย่าลืมไปวาร์ปใส่หน้าบอกเขา ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย ฮันนี่ ผมจะไม่ไปแล้วครับ ตอนนี้ไปจริงละ บ๊ายบาย